หรือเพราะโชคชะตาซึ่งเราให้เกิดมาคู่กัน ฉันจึงได้เจอเธอบนโลกที่กว้างใหญ่
หรือเพราะความบังเอิญที่ทำให้เราได้รู้ใจ แล้วฉันก็บังเอิญได้รักเธอคนนี้
เหมือนเส้นได้มันบางเชื่อมโยงให้ใจได้ผูกพัน คิดไหมเพราะอะไรแค่สบตาสบตาเท่านั้นก็ซึ้งใจ
ฉันไม่รู้จริงๆเหตุผลอะไรไม่สำคัญ แค่ใจต้องการก็เกินพอแล้ว
รักเธอ รักเธอ รู้เพียงเท่านั้นแม้เราบังเอิญได้พบกัน
หรือฟ้าบันดาลได้พบเจอ
เราโชคดีที่เราต่างคนของเธอ แค่เสี้ยวนาทีที่พบเธอ หัวใจก็บอกให้รู้เรารักกัน
แบบของเราในวันนี้ด้วยนะครับ และยังพบกับอิงฟ้าวราหะอีกเลยนะฮะ
ฉันรู้ว่าเธอคืออีกครึ่งชีวิตที่หายไป รู้ว่าเธอเต็มใจให้ฉันให้เต็มได้
ฉันรู้เพียงเธอทำให้ฉันสุขใจตั้งมากมาย รู้ว่าคืออะไรก็เพราะเธอคนนี้
เหมือนเส้นได้มันบางเชื่อมโยงให้ใจได้ผูกพัน คิดไหมเพราะอะไรแค่สบตาสบตาเท่านั้นก็ซึ้งใจ
ฉันไม่รู้จริงๆเหตุผลอะไรไม่สำคัญ แค่ใจต้องการก็เกินพอแล้ว
รักเธอ รักเธอ รู้เพียงเท่านั้นแม้เราบังเอิญได้พบกัน
หรือฟ้าบันดาลให้พบเธอ
เราโชคดีที่เราต่างคนของเธอ แค่เสี้ยวนาทีที่พบเธอ หัวใจก็บอกให้รู้เรารักกัน เธอคือคนที่รอคนที่ใจขอมา ส่งเธอ ให้กัน
ไม่ว่านานเท่าไรก็จะรักรักเธอ มั่นใจว่าเธอคือคนนั้น
รักเธอ รักเธอ รู้เพียงเท่านั้นแม้เราบังเอิญได้พบกัน
ได้พบเธอ
เราโชคดีที่เราต่างคนของเธอ แค่เสี้ยวนาทีที่พบเธอ หัวใจก็บอกให้รู้เรารักกัน
ขออยู่ในชีวิตที่เหลือของเธอได้ไหม อยากลืมตาแล้วได้พบเธอจนวันสุดท้าย อยากเป็น
I love you and me, dancing in the moon.
ทันไหมพิมจี ขอโทษที่ไม่ได้ไปส่งนะ พี่มาพิษณุโลกขอให้หนูตั้งใจทำไม่ได้เอามงกลับบ้านเราให้ได้ The Miss Globe ต้องเป็นของพิมจิไทยแลนด์เท่านั้น สู้ๆ เชื่อแล้วว่าก๋วยเตี๋ยวที่พิษณุโลกอร่อยจริงค่ะ เพราะว่า
จบ
จบเจ้า คนละ3พี่ซัน4
ขอเสียงปรบมือให้กับอิงฟ้าวราหะอีกครั้งหนึ่งครับ สวัสดีครับอิงฟ้าครับ และที่สำคัญเลยครับอิงฟ้าครับ อยากถามความรู้สึกว่ารู้สึกอย่างไรครับที่แฟนคลับหรือว่าคนไทยทั้งประเทศเนี่ยยกให้อิงฟ้าเนี่ยเป็นอีกหนึ่งในซูเปอร์สตาร์ของเมืองไทยครับ ด้วยความสวยความสามารถและอีกหลาย ๆ อย่างที่อิงฟ้ามีครับรู้สึกอย่างไรบ้างฮะ
หายเหนื่อยค่ะกับระยะเวลาที่ผ่านมาที่เราพิสูจน์ตัวเองด้วยผลงานนะคะ แล้วก็กว่าจะยืนอยู่ตรงนี้ได้ก็ไม่ได้ง่ายค่ะ มันก็ผ่านทั้งแบบว่าความผิดหวัง ความเสียใจน้ำตา หรือว่าแรงที่เราแบบว่าทำงานที่ผ่านมา พอเราได้รับคำชมหรือว่าคำยกย่องจากผู้อื่นอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าไอ้สิ่งทั้งหมดทั้งมวลที่เราพยายามมันก็ยิ่งทำให้เราภูมิใจในสิ่งที่เราเป็น เพราะฉะนั้นก็อยากจะบอกกับทุกๆคนนะคะ รวมถึงน้องๆผู้เข้าประกวด ก็ที่รับชมอยู่ทางออนไลน์นะคะ ทางแกรนด์ทีวีนะคะว่า ถ้าหากวันนี้เราไม่ได้ประสบความสำเร็จไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องท้อหรือว่าจะต้องถอยกับมัน ลองดูกับมันอีกสักตั้งค่ะ หรือว่าอีกหลาย ๆ ตั้งก็ได้ เชื่อว่าสักวันหนึ่งมันก็จะเป็นวันของเรา แล้ววันนั้นเราจะรู้สึกหายเหนื่อยแบบที่พี่ฟ้ารู้สึกค่ะ
โอ้โห ต้องขอเสียงปรบมืออีกครั้งนึงนะครับ ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจอย่างมากเลยครับ ไม่ใช่แค่อิงฟ้าหายเหนื่อยนะครับ ทางแฟนๆเนี่ยก็ถือได้ว่าภูมิใจแล้วก็หายเหนื่อยไปพร้อมกับอิงฟ้าด้วยนะครับ และที่ผ่านมานะครับเพิ่งจะเกิดขึ้นไปสดๆร้อนๆเลยนั่นคือคอนเสิร์ตนะครับที่เวียดนามเป็นอย่างไรบ้างครับอิงฟ้าครับการตอบรับสำหรับคอนเสิร์ต
โอ้ก็สนุกค่ะ คือจริงๆ ก็เหมือนเราได้ไปให้กำลังใจในการประกวดMiss Grand International ด้วยนะคะ ไปต้อนรับควีนแล้วก็คอนเสิร์ตก็ต่อเนื่องเลย จริงๆ ก็รู้สึกหายเหนื่อยเหมือนกันอยากจะใช้คำนี้อีกรอบหนึ่งเพราะว่าในการเดินทางในการทำงานของเราค่อนข้างที่จะหนัก แล้วก็พอไปถึงคอนเสิร์ตก็คือ สิ่งที่เราดีใจกว่าการที่คนไทยชื่นชมด้วยกันแล้วก็คือจะเป็น ทางฝั่งเวียดนามอะไรเงี้ยค่ะไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับหรือว่าศิลปินสื่อข่าวต่างๆ ก็ชื่นชมในเพลงเวียดนามที่เราร้องโชว์เปิดไปก็ถือว่าเป็นการตอบรับที่ดีมากๆค่ะ
ซึ่งถือได้ว่าเป็นไวรัลใน TikTok มาก ๆ เลยครับสำหรับเพลงนี้ใครได้ชมบ้างครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ สุดยอดเลยไหมฮะซึ่งทางพิธีกรเนี่ยก็ดูบ่อยมาก ๆ เลย แล้วก็ฟังบ่อยมาก วนอยู่ในหูตลอดเลยนะครับ โอ้โห ถ้ามีโอกาสเนี่ยอยากจะให้ลองให้ฟังสดแต่คือว่าเอาไว้ในโอกาสถัดไปดีกว่านะฮะ
ค่ะ
ครับผมอิงฟ้าครับในส่วนของวันนี้ครับเมื่อมา เป็นแขกสุดพิเศษของการประกวดมิสแกรนด์พิษณุโลก 2024 แล้วนะครับ อยากจะให้แนะนำผู้เข้าประกวดครับในวันนี้ว่า ในคืนนี้เนี่ยจะทราบแล้วว่าใครจะเป็นตัวแทนของจังหวัดพิษณุโลกไปแข่งขันในมิสแกรนด์ไทยแลนด์นะครับ อยากให้แนะนำว่ามีเทคนิคหรือว่า trick อะไรบ้างที่จะมัดใจบอสแล้วก็มัดใจอิงฟ้าได้ฮะ
คือจริงๆในปีต่อๆมาเราก็เริ่มรู้สึกว่าบริบทของการเป็นนางงามมันก็เริ่มที่จะเปลี่ยนมากขึ้นนะคะ คือนอกจากสวยแล้วอย่างเงี้ยเราจะสามารถต่อยอดกับตัวเราเองยังไงได้บ้าง หรือว่าต่อยอดกับสังคมยังไงได้บ้างอะไรเงี้ยวันนี้พี่ฟ้าก็อยากจะบอกกับน้องๆว่าอยากให้เป็นตัวเองแล้วก็มั่นใจในทุกการเดินในทุกการperformance ต่างๆนะคะ รวมถึงหนึ่งสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ ความมั่นใจและก็ความสามารถนะคะ อันนี้คือสิ่งที่ขาดไม่ได้จริงๆ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่ วันนี้เราได้ Miss Grand พิษณุโลกไปแล้วนะคะ เราจะต้องเข้าไปอยู่ในกองใหญ่ซึ่งทั้งหมด 77 จังหวัดด้วยกัน แน่นอนว่าถ้าสมมติว่าทำการบ้านไม่ดีหรือเตรียมตัวไม่ดี นอกจากความสวยสวยแล้วต่อยอดไม่ได้ก็จะหายไปเลย เพราะฉะนั้นก็ต้องเตรียมตัวให้ดีค่ะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ
ครับน้องๆที่อยู่ด้านหลังเวทีฟังไว้นะฮะคำแนะนำจากพี่ฟ้านะครับ และก่อนที่จะให้อิงฟ้าไปพักผ่อนเป็นกรรมการต่อก็คืออยากจะให้อิงฟ้านะครับได้ฝากผลงานกับแฟนๆนางงามรวมไปถึงชาวพิษณุโลกให้ติดตามกันหน่อยครับว่าตอนนี้มีผลงานอะไรบ้างครับ
ได้ค่ะ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าจริงๆ แอบเสียดายที่มีเวลามาได้แค่วันเดียวนะคะ ไม่งั้นก็คืออยากจะไปไหว้ พระพุทธชินราชด้วยนะคะ ก็อยากจะ ฝากบอกถึงคนที่ดูอยู่ทางบ้านด้วยนะคะ ว่าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ห้ามพลาดเลยนะคะ ในจังหวัดพิษณุโลก แล้วก็ผลงานของพี่ฟ้าเร็วๆนี้นะคะ ก็สามารถติดตามได้ทางทุกช่องทางนะคะของ ส่วนตัวของพี่ฟ้านะคะ อิงฟ้าวราหะหรือว่าจะเป็นทางเพจ Miss Grand Thailand นะคะ เร็วๆนี้เลยก็จะเป็นคอนเสิร์ตที่ฟิลิปปินส์ค่ะ แล้วก็ที่ Cambodia นะคะ ก็จะติดกันเลย ก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้พี่ฟ้า ชาลอตแล้วก็สแน็คในการไปคอนเสิร์ตด้วย ค่ะ ตื่นเต้นนึกว่าหมดเวลาตอบอะไรเงี้ย จะพูดเลยนะหนูลืมละเมื่อกี้ เมื่อกี้หนูดูเลยนะ อ๋อ ผลงานด้านการละครค่ะ แล้วก็ภาพยนตร์ก็จะได้ดูในช่วงเดือนกุมภาแล้วก็สิงหาปีหน้าก็ฝากไปด้วยละกันค่ะ
โอ้โห ผลงานเยอะนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับอิงฟ้าวราหะอีกครั้งหนึ่งครับ ฝากติดตามอิงฟ้านะครับ และให้กำลังใจอิงฟ้ากันด้วยนะครับทุก และวินาทีมงลงครับ ขอเสียงให้กับตั๊กชุติมนต์สังสีอินมิสแกรนด์พิษณุโลก 2024 หน่อยครับ สวยงามและสมบูรณ์แบบมากๆนะครับเหมาะกับมงกุฎ The Infinite ของเราในปีนี้อย่างมากเลยครับ และช่อดอกไม้สวยๆครับ ขอเสียงปรบมือให้กับตั๊กชุติมนต์สังสีอินครับ ลงสตูดิโอ พิษณุโลก วงการนางงาม และก่อนจากกันไปวันนี้นะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กับ Miss Grand พิษณุโลก 2024 ครับ ติดตามความเคลื่อนไหวผ่านเพจ Facebook Miss Grand พิษณุโลกครับสำหรับในค่ำคืนนี้ ผมเฟรมเซโร่สุภเวชเวหนครับ แล้วก็กองประกวด Miss Grand พิษณุโลกนะครับ ต้องขอขอบคุณแฟนนางงามทุกท่านนะครับ แล้วก็ทุกท่านที่อยู่ณที่แห่งนี้เลยนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งฮะ ที่อยู่ด้วยกันตลอดการประกวดของเรานะครับ และในโอกาสนี้นะครับ ถ้ามีโอกาสนะครับ เรากลับมาพบกันใหม่และให้กำลังใจทุกท่านอีกครั้งหนึ่งสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
หนึ่งสอง ตัวที่สามสามตัว ตัวที่สามจะช้าสุดนะ หนึ่ง สอง สามสามจะช้าสุดหนึ่งสองเท่ากัน หนึ่ง สองนิ้วชี้อย่างเดียว หนึ่ง สองตัวที่สาม โอเคทำได้นะ
บอกรักน้องแดง รักน้องแดง รักน้องชิงชิงนะครับ1 ปี 7 เดือนแล้วเนาะเวลาวันเวลาผ่านไปเร็วสุดๆเลย ขอบคุณที่ยังอยู่ด้วยกัน ใครที่ยังอยู่ ก็ขอให้ มีความสุขที่เป็นความสุขจริงๆ ส่วนใครที่รู้สึกเหนื่อยล้า อ่อนแรง อ่อนเพลีย อยากจะไป ติดตาม คู่อื่นหรือบ้านไหนหรืออะไรเงี้ย ก็ไม่ผิด เราก็ยินดีที่ได้รู้จักพวกคุณอยู่ดี รู้ไหม รู้ไหมจ๊ะ
เธอนั้นอยู่ไหน เธอไปทำอะไรตรงนั้น โอ้โหน่ารักอ่ะ โอ้โห อันออเดอร์ แต่งหน้าตั้งแต่ตี 3อ่ะ คิดว่าไง ว่าแต่งหน้าตั้งแต่ตี 3อ่ะ เนี่ยที่ทุกคนเห็นน่ะ จนถึง3-4 ทุ่มมันก็ยังติดดีอยู่อ่ะ <laughs> ทำไมผีต้องมาหลอกคน
ทำไมเราไม่คิดว่าจริงๆแล้วเขาเป็นเจ้าของที่เราเอามาจากไหน
มาจากไหนเหรอ
เออ แต่เออเธอเคยเห็นผีมันมาแบบ feel แฟนปะ
เคยรู้สึกเหมือนมีคนนอนข้างๆอย่างเงี้ย เคย
ไม่ใช่แบบมันมาคู่กันเป็น feel แฟนกันอะ
เขาเป็นแฟนกันเหรอ
อืมไม่มีเนาะส่วนใหญ่มาคนเดียวเนาะเป็นคนโสดเนาะ
ผีส่วนมากโสดเหรอ
เออไม่เคยเห็นมาคู่กันเป็น feel แฟนเลยอะ
ในวันที่เธอมีเขาเธอมีเขาข้างกาย แล้วใครที่ต้องจมน้ำตา รักเธอมากเท่าไรมากเท่าไรก็ไม่อาจเปลี่ยนใจเธอขึ้นมาหา แค่คนที่ไม่ใช่ไม่เคยอยู่ในสายตา รักที่ไม่มีตัวตน ASMR Mango ส้มแขว One more time. ต้องรีบกินไปเดี๋ยวยายสันเห็น ขาวๆเลยพ่อแม่พี่น้อง ขาวจั๊วะ
Fish snack ทาโร่ แต่ปาจะไปอาบน้ำก็จะให้ฟริงให้หมามีให้ปัปปี้ให้แดงให้ชิงเฝ้า ให้กองทัพมุดเฝ้าอาบน้ำนะ ถ้ากินไม่มีเสียงต้องกินยังไงวะ ไม่ได้ ปวดชิงช่องอะ Salt ว้าย หยิบของพี่ซันมาเฉยเลย สุขภาพดี ต้องเสาคิง แค่คนที่ไม่ใช่ ไม่เคยอยู่ในสายตา รักที่ไม่มีตัวตน เดี๋ยวล้างหน้าให้ดูแป๊บนึง ฟิลเหมือน ผ่าตัดยังไงก็ไม่รู้ มันจะมีศิลปินที่ไหนเขามาทำอย่างนี้ให้ทุกคนได้ดูมั้งอะ พี่ฟ้าว่านะไม่น่ามีแล้วแหละมาล้างหน้าแปรงฟันให้ดูมันไม่น่ามีแล้วแหละเอาจริงนะ ทุกคนลองถามใจตัวเองดูนะว่าเข้ามาดูอะไร เอ๊ะ 10,000 คนดูเข้ามาดูพี่ฟ้าล้างหน้าแปรงฟันเนี่ย เราต้องศีลเสมอกันมากๆเลยนะเว้ย คนหนึ่งชอบโชว์คนหนึ่งก็ชอบดู ทุกคน1 2 3 30 ออเดอร์ feel เหมือนมีหมอเป็นทันตแพทย์ปะ ที่รักเดี๋ยวติดเคสคนไข้อีก2 คนน่ะ เดี๋ยวเราผ่าตัดเสร็จแล้วเดี๋ยวเราโทรหานะ feel เป็นคุณหมออ่ะคุณหมอแบบดมยา คนไข้รบกวนกั้นหายใจสัก2 ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวหมอจะเริ่มผ่าตัดละ เปิดน้ำแล้ว อาบเลย ครบ 1,000 ออเดอร์แล้วทุกคนขออนุญาตแคปก่อนนะ อุ้ยเก่งจังเลยทุกคน คนมาซื้อตั้ง700 กว่าคนน่ะ ได้1,000 ออเดอร์เลยอ่ะโอ้ เก่งสุดๆเลย มาดูอะไรกันจ๊ะคนจะอาบน้ำเนาะบาปกรรมไหมพวกนี้ Good night นะจ๊ะ everyone I love you so much นะ See you next live ขอบคุณทุกออเดอร์เลยนะคะทุกคนที่เข้ามาซื้อแล้วก็เข้ามาอุดหนุนเข้ามาพูดคุยกันบางคนไม่ได้มีงบก็เข้ามากดหัวใจเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยก็ชื่นใจมากๆแล้วนะคะ อ่านอเดอร์แล้วเว้ย โอ้ยขอบคุณคุณชาร์ลอตออสตินสำหรับปราสาทด้วยนะคะ ไปละค่ะ Good night นะ เข้ามาดูอะไรกันเอ่ย คนจะอาบน้ำบาปกรรม สุดๆ พวกนี้ สุดๆเลย